ธรรมเจ็ดประการนี้เป็นครูเป็นครูเรียกว่าธรรมะของครูธรรมะของกัลยาณมิตรพระสงฆ์องค์เจ้าก็เอาอย่างนี้ญาติโยมเอาอย่างนี้มันก็จะสั่งจะสอนกันอันอื่นมันช่วยอะไรไม่ได้ ท่านจะเอาตะกรุดเอาผ้าประเจียดเอาลูกประคำไปมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมค่านิยมชั่วๆให้เป็นสิ่งที่ดีมีแต่ความงมงายพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้พระเว้นจากสิ่งเหล่านี้จะพาชาวบ้านตกนรก ท่านเรียกว่าคนชั่วยิ่งกว่าคนชั่ว ตนเองเข้าใจผิด พูดผิดทำผิดก็ไปชักชวนคนอื่นให้เข้าใจผิดพูดผิดทำผิดท่านจึงห้ามไม่ให้พระเราเรียนไม่ให้พระเราสอน มีคนหนึ่งมาหาอาตมานี่ แกออกมาจากคุกใหม่ๆพระเต็มคอ วันหนึ่งแกจะไปปล้นเขา ที่หมู่บ้านหนึ่งของอำเภอบ้านแพงบ้านแวงคำนกกกอยู่ที่อำเภอ บ้านแพงอยู่ข้างภูลังกา วันนั้นแกจะไปปล้นเขา พอดีอาตมาไปแสดงธรรม เจ้าทรัพย์ที่แกจะไปปล้นเขาก็มาแสดงธรรม คนที่จะไปปล้นออกมาจากคุกแกก็นั่งรอให้เจ้าของทรัพย์กลับคืน หูไม่หนวกมันก็เลยได้ยิน ไม่ไม่หนวกก็เลยได้ยินคำพูดที่อาตมาเทศไปเรื่องบาปเรื่องกรรมคนทุกข์คนยากเพราะได้สร้างกรรมสร้างเวรมาไว้เกิดมาชาตินี้จะทำคุณงามความดีอย่างอื่นก็ไม่ได้เพราะตนเองขัดสนความพร้อมไม่พอก็หมุนไปสู่กรรมอันลามกไปทำบาปทำกรรมเอาบาปเก่าไปต่อเอาบาปใหม่ปาเปนะปาปังสังสันตมานาเอาบาปต่อบาปก็เวียนลงสู่นรกอีกที่นี้บางคนเกิดมาอาภัพคับแค้นแต่มีสัมมาทิฏฐิมันเก็บเล็กผสมน้อยสร้างคุณงามความดีเว้นชั่วกลัวบาปบุคคลเหล่านั้นก็สลายบาปปิดกั้นพลังบาปแล้ว ล้างบาปนั้นด้วยบุญเหมือนเอาเกลือใส่ในน้ำแล้วเอาน้ำเทใส่เกลือมากๆความเข้มข้นก็จางไป สามารถเอาบุญลบล้างบาปได้อาตมาก็พูดไปพูดไป นายคนนี้แกฟังไปฟังมาแกก็ใจอ่อน ไม่สามารถจะปล้นได้ แกก็เดินออกมาไม่ปล้นนะเว้ย เราเดินทางมาผิดแล้ว เดินออกมาสำนึกถึงถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังนั้นอยู่ตลอดมา พอมาถึงริมแม่น้ำพระของแกเต็มคอ แกบอกว่าโอ้ยมึงหลุดไปน้ำกูซื้อซื้อหนอว่าสันเต็มข้อสับหลาบสับหลาบ ห้อยคอให้หนักเฉยๆเนาะไม่ได้สอนได้บอกเลยเวลากูไปลักควายมึงก็ไปด้วยกูไปกับกูโน่เต็มคอนี่ไปปล้นก็ไปด้วยกันไม่เห็นว่าอะไรพระพวกนี้ใช้ไม่ได้โยนทิ้งลงน้ำเลย ไม่ได้สอนเราอะไรเลยคนที่ใช้ได้คือพระคน แต่นี้ต่อไปเราต้องไปหัดฟังเทศน์จึงจะไม่หลงทางเดินของชีวิตสุดท้ายแกเอาลูกมาฝาก ให้บวชเณรแกจึงเล่าให้อาตมาฟังว่าผมนี่ไม่ได้เข้าคุกเพราะว่าได้ฟังเทศอาจารย์มิฉะนั้นป่านนี้ผมคงจะเข้าคุกเข้าตารางไปอีกแล้วผมจึงอยากจะให้ลูกผมนี่ได้บวชได้เป็นคนดีแต่ว่าปื๊กเปิกบาทในลูกคนนั้น ดื้อขนาดมาเป็นเณรน้อยรังนกอยู่ต้นไม้ต้นไหนมันปีนขึ้นแค่เอามาบีบมาหมกกิน พ่อแม่มันบ่พลาดดีนะเนี่ยมันบ่ดีมันก็เลยดียากอาตมาก็อบก็รมไป อันนี้เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังว่าพ่อแม่นี้แหละ เป็นครูคนแรกให้แก่ลูกเพราะฉะนั้นเราต้องมาเป็นครูให้แก่กันและกัน